8 อันดับทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่าที่ต่างประเทศครับเขายกให้ 8 ทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ อันดับต่างๆ จะเป็นใครกันบ้างไปดูเลยครับ เริ่มที่ทีมเต็ง 8 นะครับเอซีมิลานนะครับทีมอดีตแชมป์7สมัยในรายการนี้นะครับลงทุน 1 บาทจะได้เงินกลับมา 35 บาทครับนี่คือทีมเต็ง 8 ครับ ส่วนทีมเต็ง 6 ร่วมครับก็มี 2 ทีมด้วยกันครับทีมแรกครับมาจากอิตาลีเหมือนกันนะครับอินเตอร์มิลานอดีตทีมแชมป์3สมัยครับก็มาในอัตราที่ลงทุน 1 บาทจะได้กลับมา 25 บาทครับ และนี่นะครับก็คือทีมเต็ง 6 อีก 1 ทีมครับเบนฟิก้านะครับทีมอดีตแชมป์2สมัยในรายการนี้นะครับก็มาด้วยอัตราเท่ากับอินเตอร์มิลานนะครับลงทุน 1 บาทได้กลับมา 25 บาทด้วยกันครับ ถัดมาที่เต็ง 5 นะครับทีมอย่างเชลซีอดีตแชมป์2สมัยครับมาในอัตราที่ลงทุน 1 บาทได้กลับมา 12 บาท และทีมเต็ง 4 ครับม้ามืดอย่างนาโปลีครับที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการนี้ได้นะครับแต่ปีนี้ฟอร์มแรงสุดๆครับมาในอัตราที่ลงทุน 1 บาทจะได้กลับมา 7 บาทด้วยกันครับ และทีมเต็ง 3 ครับเป็นเรอัลมาดริดทีมแชมป์เก่าครับทีมแชมป์รายการนี้ 14 สมัยนะครับโอ้โหกิตติยศนี่ยาวเป็นหางว่าวครับมาในครั้งนี้นะครับณเวลานี้ลงทุน 1 บาทจะได้กลับมา 6 บาทด้วยกันนะครับ และนี่คือทีมเต็ง 2 ครับบาเยิร์นมิวนิคครับอดีตแชมป์รายการนี้ 6 สมัย มาในอัตราลงทุน 1 บาทจะได้กลับมา 3 บาทด้วยกันครับ และนี่เลยครับก็คือทีมเต็ง 1 ในฤดูกาลนี้นะครับที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้มาในอัตราลงทุน 8 บาทจะได้กลับมา 15 บาทเท่านั้นครับ และนี่แหละครับก็คือการจัดอันดับ 8 ทีมเต็งนะครับที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้จากต่างประเทศ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ คิดว่าใครจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับลองคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาบอกกันหน่อยนะครับ